วิจารณ์หนัก เพลงชนม์ทิดา นั่งตำแหน่งเลขาข้างแม่ หลังโซเชียลแชร์ภาพทำเนียบผู้บริหารขององค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรปราการ ปรากฏว่ามีภาพและชื่อของเพลงชนม์ทิดา อัศวเหม ในชุดข้าราชการสีกากี ระบุตำแหน่งเลขานุการนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรปราการ ซึ่งก็คือเป็นเลขาของคุณแม่ตู่นันทิดา หลังจากที่เพลงชนม์ทิดาออกมาโพสต์เคลื่อนไหวแจ้งข่าว หลังเห็นชาวเน็ตด่าแม่ตู่นันทิดา ซึ่งรับตำแหน่งนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรปราการ ว่าหายหน้าไม่มาลงพื้นที่ หลังเกิดเหตุไฟไหม้โรงงานกิ่งแก้ว เมื่อวันที่ 5 กรกฎาคมที่ผ่านมา โดยเธอได้โพสต์แจ้งข่าวจากเพจสมุทรปราการก้าวหน้า นายกตู่นันทิดาได้มอบหมายให้รองนายกอบจ.ไปดูแลแทน งานนี้เลยทำให้น้องเพลงโดนถล่มด่าไปด้วย จนต้องปิดไอจีเป็นส่วนตัว ดูเหมือนว่าเรื่องราวดราม่าจะไม่ได้จบเพียงเท่านี้ เมื่อล่าสุดโลกโซเชียลได้มีการแชร์ภาพทำเนียบผู้บริหารขององค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรปราการ ปรากฏว่ามีภาพและชื่อของเพลงชนม์ทิดา อัศวเหม ในชุดข้าราชการสีกากี ระบุตำแหน่งเลขานุการองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรปราการ ซึ่งก็คือเลขาของคุณแม่ตู่นันทิดานั่นเอง โดยเลขานุการนายกอบจ.มีทั้งหมด 4 คน และเรื่องนี้ก็มีเสียงวิพากษ์จากชาวเน็ตว่า เป็นการใช้เส้นสายให้คนในครอบครัวเข้ามารับราชการหรือไม่